รอบรู้เรื่องยาและสุขภาพกับร้านประกายเภสัช
อั้นปัสสาวะนานๆ จะเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือเปล่า
สำหรับผู้ที่ต้องอั้นปัสสาวะเป็นเวลานานๆอยู่เป็นประจำนั้น โดยเฉพาะคุณผู้หญิงจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ค่ะ เนื่องจากจะเกิดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียในปัสสาวะที่เราอั้นเอาไว้นั่นเอง โดยอาการที่สามารถสังเกตได้ได้แก่ ผู้ป่วยจะปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะบ่อย กระปริดกระปลอย ปัสสาวะแล้วรู้สึกแสบ สีของปัสสาวะขุ่น หรือมีสีเลือดขุ่น และมีไข้ขึ้นค่ะ หากมีอาการดังกล่าวควรรีบปรึกษาแพทย์นะคะ เพราะถ้าปล่อยไว้นานๆ โดยไม่ได้รับการรักษา จะทำให้เชื้อลุกลามไปถึงกรวยไต ทำให้กรวยไตอักเสบตามไปด้วยค่ะ ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เราไม่ควรอั้นปัสสาวะ และควรดื่มน้ำมากๆด้วยค่ะ
เพื่อสุขภาพที่ดีกว่าใช้ยาเท่าที่จำเป็น จากร้านยาประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร